กลับเข้ามาสู่รายการคุยกฎหมายกับทนายวันชัยโดยอาจารย์วันชัยสอนศิรินะคะ และขอบคุณสำหรับเครื่องดื่ม Star Infinity และน้ำแร่ธรรมชาติ 100% มองเฟลอผู้สนับสนุนที่น่ารักที่ทำให้เรามาพบกัน อย่าลืมช่วยกันสั่งซื้อนะคะ สั่งซื้อกันเยอะ รายการนี้ก็จะอยู่คู่กับฟ้าวันใหม่เป็นนานๆ สั่งซื้อที่ 022949898 ค่ะ สั่งซื้อเลยค่ะ เขารีบจัดส่งให้ทันทีรับรองทันอกทันใจแน่ๆ ไม่ต้องเดินไปหาซื้อนะคะ จะสั่งปริมาณเท่าไหร่ก็ว่ากันไป มีสินค้าอะไรที่อยู่ตรงนั้นถาม call center ได้เลยนะคะ ในส่วนของบริษัทมีหลายชนิดทีเดียวนะคะ
ศิรินทา
ค่ะ
สัปดาห์ต่อไปนี่ก็วันที่วันจันทร์นี้ก็วันที่16 17 18 19
ค่ะ ค่ะ ตรุษจีน
ก็ไวนะแป๊บเดียว
<laughs> ขอให้ลือเฮงเฮง ขอให้ลือเฮงเฮง
เฮง
เฮงจนเป็นเศรษฐ
โอี
มีเงินแส้นล้าน
นะ ตรุษจีนก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนจีน
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ ไม่ได้คึกคักอะไรมากมายเหมือนกับสมัยเก่าๆนะ
ค่ะ
สงกรานต์เนี่ยไปกลบ ตรงนี้ซะเยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่แน่นอนครับตรุษจีนก็ยังเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมสรุปแล้วเนี่ยประมาณเดือนกุมภามีนาเมษาเนี่ยมันเป็นเทศกาลที่สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงนะ
ใช่ค่ะ มันจะเป็น
แล้วถ้าคุณสมัยเป็นนักร้องลูกทุ่งนี่ก็เดินสายกันเพียบนะ
ใช่ค่ะ ก็ตั้งแต่ปีใหม่มาเลยมกราถูกไหมฮะอาจารย์ พอกุมภามาตรุษจีนใช่ไหมคะมีนาเว้นหนึ่งพอเมษา
มีการฝังเดี๋ยวฝังลูกนิมิตอะไรนี่ก็ช่วงนี้แหละ
โอ้ท่าน เมื่อก่อนวัดเนี่ยเยอะมากที่ยังไม่ได้ฝังลูกนิมิตใช่ไหมคะ โอ้โห พอตรุษจีนเท่านั้นล่ะ
ดนตรีลูกทุ่งไปกันเพียบเลยนะฮะ
ทั้งนั้น ใช่ค่ะ
เราก็จะมีอั่งเปามีแต๊ะเอีย
ค่ะ ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าอั่งเปาแปลว่าอะไร
ไม่ทราบดูหน้าจีนจีนแต่ไม่มีเชื้อเลย
เหรอแต๊ะเอีย
ไม่ทราบ
อั่งเปานี่เขาแปลว่าซองแดง
อ๋ออังอัง
อ่างอะโอสืออ่างสือไอตัวเล่นไพ่เขาอะ
อังอัง
อ่างเนี่ยมันตัวแดงๆอั่งเปาก็แปลว่าซองแดง
อ๋อ ไม่ใช่ซาลาเปาสีแดง
ไม่ใช่สีแดงนะไม่ใช่หน้าซาลาเปาหรอก
<laughs> อุ้ยนี่หน้าเริ่มซีดแล้วไม่ใช่แดงแล้ว
<laughs> เพราะนั้น <laughs> อั่งเปาก็แปลว่าเอาซองแดง มาใส่มาให้กันเพราะคนจีนเขานิยมซองแดงๆเป็นมงคล
สีแดงใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะใส่ตังก็เป็นซองอั่งเปา
ค่ะ
แตะเอีย แตะเนี่ยมันแปล
มันคล้ายๆกับตะอังไหมฮะ
มันน่าจะใกล้แตะอังเพราะว่าแตะเนี่ยมันแปลว่า มันแปลว่าพันเอว ทับเอว
แตะแตะเหรอคะ
นะ แตะแตะเนี่ยมันน่าจะแปลว่าแตะหรือเปล่า
<laughs> นั่นมันแตะ
บอกมั่วนะเดี๋ยวแต่มันแปลว่าพันเอวรอบเอว
พวก
คนจีนโบราณเนี่ยเขาใช้ตังเหรียญเป็นรู
อืม ค่ะ
คุณเคยทันหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ทันนะคะค่ะเพิ่งเกิดค่ะ
ผมยังทันเหรียญ10เหรียญ20 เป็นรู
อาจารย์โบราณนะคะ
<laughs> นั่นนะเขาก็จะเอาด้าย ร้อยเป็นพวง
อ่าฮะ
แล้วพอปีตรุษจีนมาปีใหม่เขาก็จะมาพันรอบเอวให้ ก็เลยเป็นที่มาว่าแตะเอีย
อ๋อแตะเอีย
แปลว่าพันรอบเอวหรือผูกเอว
อ๋อ
ก็แปลว่าเอาเงินเอาทองอะไรที่จะให้กับเด็กๆมานี่ไอ้แปะไอ้
อาหมวย
อาหมวยมันก็พันรอบเอวให้
อาตีมา อื
หรือไม่ก็ใส่ซองเป็นแตะเอีย
ม บังเอิญ ดูน่าจะจีนนะคะแต่ไม่มีเชื้อเลย
แต่คุณน่าจะไม่มีสระอีไหม <laughs> หรือพอใช่
เออ
<laughs> เอา เรื่องนี้ผมว่าจะพูดเบาๆ
ค่ะ
เพราะคืนนี้ตอน 3 ทุ่ม ผมจะถอนพิษ
อาจารย์พูดแรงไปแล้ว
พูดแรงไป
ใช่
พูดเบาๆผมจะถอนพิษตอน
ค่ะ
3 ทุ่ม เรื่องคุณยิ่งลักษณ์ที่ขอเดินทางไปต่างประเทศ
ค่ะ
อ้างว่าจะไปกินโจ๊กเจิกอะไรหนึ่งอ๋อ
อ่า
<laughs> คืนนี้จะถอนพิษแต่รายการคุยกฎหมายกับทนายวันชัย โหมโรงให้คุณฟังนิด
ตะดังแตงแตงตะดังแตงแตง
<laughs> โหมโรงให้ฟังนิดหนึ่งว่าก็อยากจะบอกกับ พี่น้องประชาชนว่า ผมไม่ได้พูดเข้าข้างคสช.หรือคณะรัฐประหารเลย
แม่ จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
คุณคิดดูว่า ถ้าไม่มีการรัฐประหารเลย
ค่ะ
ไม่มีการปฏิวัติเลย
ค่ะ
ไม่มีคสช.
ค่ะ
คุณว่า ทางปปช.เนี่ยรู้จักไหม
ปปช
ก็คือ
ป้องกัน
ปราบปราม
ปราบปราม
ปปช.ก็ต้องดำเนินคดีกับคุณยิ่งลักษณ์ไหม
ต้องสิค่ะ
แม้ว่าไม่มีการรัฐประหารเลย
ก็ต้องจัดการไปตามกฎหมาย
จริงไหม
ถูกค่ะ
แม้ว่าไม่มีคณะรัฐประหารไม่มีการปฏิวัติเลย คุณว่าปปช.ก็ต้องส่งเรื่องให้อัยการไหม
ส่งค่ะอาจารย์
ตามปกติ
ค่ะ
เหมือนคุณทำผิด คุณไปฆ่าเขาไปลักทรัพย์เขา
อืม ถ้าเขาไม่มีเขา
ตำรวจก็จับคุณไหมจะปฏิวัติหรือไม่ปฏิวัติจับไหม
จับ ก็จับค่ะ
พอจับเสร็จแล้วก็ส่งคุณศิรินทราไปให้อัยการไหม
ส่งค่ะ
ต้องรอปฏิวัติไหม
<laughs> ไม่ต้องรอ
แล้วในที่สุดเมื่อเขาส่งอัยการเสร็จอัยการก็ต้องส่งศาลใช่ไหม
ถูกค่ะอาจารย์
ต้องรอปฏิวัติไหม
ไม่ต้องรอค่ะ
เกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยวค่ะ
อยากให้สาธุชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ย ตระหนักหูตาสว่าง ไม่มีใครเขามาแกล้งแกเลยนะเนี่ย คุณว่ามีใครมาแกล้งไหม
เขาจะไปแกล้งทำไมคะคนมันผิดก็ว่าไปตามผิด
อยู่ศิรินทาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยผมเอาข้อหามายัดว่าศิรินทาไปลักทรัพย์เขา ศิรินทา ไปยักยอกเขา
ค่ะ
คุณว่ามันเลอะเทอะไหม
แล้วเธอ <laughs> ค่ะ
ใช่ไหม ก็เราไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
ค่ะ
แต่เที่ยวเอาข้อหานู่นนี่นี่มาให้คุณศิรินทา
ค่ะ
ไอ้อย่างนี้ผมว่าแกล้งไหม
แกล้งค่ะ
แต่นี่มีใครแกล้งเขาเนี่ย ก็มีความเสียหายจริงไหมเนี่ยเขาแถลงหมดทั้งกระทรวงทบวงกรมต่างๆเขาแถลงไปเสียหายไปกี่แสนล้าน
โอ้โห ยังไม่รู้สึกเลยเหรอเนี่ย
มีคนตรงคนตายชาวไร่ชาวนาตายกัน
นี่ เธอจะเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรบ้างเลยเหรอชีวิตนี้
นี่แบบนี้พูดเบาๆไม่ต้องไป
ป่าทาก็ไม่ได้พูดถึงใครเลยทาก็พูดถึงเธอพูดถึงเธอและฉัน
เธอ เลอทัก
<laughs>
ผมกำลังพูดให้ฟังว่า
ค่ะ
คนเข้าใจผิด คิดว่าคณะปฏิวัติคณะรัฐประหารอะไรที่มาเนี่ยไปแกล้งเขา
อือหือ
จะไปแกล้งหาด้ำเคียวอะไรอ่ะปปช.ชุดนี้คณะรัฐประหารเขาตั้งมาเหรอ
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมคะ
เขามีมานานหรือยัง
นี่มานานแล้วใช่ไหมคะก่อนที่จะเกิด
อัยการนี่เขามีกันมานานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
แล้วศาลนี่เขามีกันมานานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
เอ้า
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคสช.
มันไม่ได้เกี่ยวเลยอะ แล้วไปเที่ยวเอ้ยถูกแกล้งถูกบีบถูก ไอ้นั่นใส่ร้ายป้ายสี
บีบตรงไหนอ่ะ
จะบีบตรงไหนอะมีแต่ล้วง
<laughs> โอ้ยหาเรื่อง
จริงป่ะนี่ผมพูดแบบตรรกะไม่ได้มีอะไรเลย
ถูกค่ะอาจารย์
คือคนเนี่ยไม่เข้าใจพิษว่าไปเที่ยวร้องแรกแหกก็โชว์ต่างประเทศวันนี้ถูกกัน
ฉันถูกใส่ร้ายฉันถูกใส่ร้ายชัดชัดชัด
ถูกใส่ร้ายถูกกัดแชะ ถูกแกล้ง มันจะไปแกล้งด้ามเคียวอะไรผมยังนึกไม่ออกว่าอัยการนี่เขาก็มีอยู่แล้วตั้งกับบับผไหนก็ไม่รู้
<laughs> ค่ะ
ตั้งนานแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
ศาลเขาก็มีอยู่แล้ว
ถ้าต้องถามอาจารย์ว่ามีมานานแล้วใช่ไหมคะ
นานแล้ว
<laughs>
ไม่ได้มีเพิ่งมาตั้งเลยนะแล้วคดีของเขานี่ก็มีมาก่อนปฏิวัติด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
คดีเนี่ยเขามีมาก่อนปฏิวัติด้วย
ไม่ใช่ปฏิวัติแล้วจะมาฟ้อง
ตอ
<laughs> ไม่ใช่
นเขาชุมนุมชมนมกันคดีนี้ก็มีแล้วใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าตอนพวกเขาเป็นรัฐบาลป่านี้ปปช.ไหม้ไปแล้วไหม
เผาไปแล้ว
แล้ว ผมว่าเผลอๆโดนเผาไปแล้วคุณว่าไหม
โดนเผาไปแล้วใช่
ขนาดนั้นเป็นรัฐบาลเป็นไงปปช.เป็นไงเยี่ยวเหลืองกันไปหมดเลยอยู่ทำงานนะระเบิดลง
โอ้โห มีอะไร ป้ายเป้ย
ระเบิดอะไรไปพอปิดเปิดเอาปูนเปิดไปเทกันชิบ
เอาป้ายเป้ยเอาอะไรไม่รู้แปะเปิดเอา
แล้วปปช.ทำงานได้ไหมนะพอลงระเบิดกันไม่รู้กี่ดอก
<laughs>
อ่ะ แล้วตอนนี้เขาก็ให้ปปช.ทำงานตามปกติ
ใช่
คณะรัฐประหารไปบังคับได้ไหมเฮ้ยล่อมันเลยวะ
อ่า
ล่อแม่มเลย
เอาไม่ตาย
เอาแม่ไม่ตายเลย นะทั้งถอดทั้งแก้แม่มเลยเอา
อืม
ทำได้ไหม
ทำไม่ได้
เฮ้ยอัยการล่อแม่มเลยเอาหาล่อมันเลยอัยการบอกกูไม่ล่อหรอก
<laughs> อย่าอย่าง
<laughs> ใช่ป่ะ
<laughs> ค่ะ
เขาไปสั่งได้ไหม
ไม่ได้ค่ะอาจารย์
ไม่งั้นคณะรัฐประหารศาล
เอาให้เต็มที่เลยเออจัดเต็มจัดเต็ม
ซัดแม่มเลยซัดให้เต็มที่เลย จัดเต็มเลยสั่งได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ศาลก็ถ้าเป็นสมัยก่อนศาลโดนระเบิดไหม
โดน
โดนหลายดอกเลยอะศาล
<laughs> ขนาดศาลนะเป็นผู้
ขนาดศาลยังโดนนะ แล้วมีใครไปด่าศาลเสริญกันจิ๊บเลยจริงหรือเปล่า
<laughs> โอ้ยมันเป็นอะไรที่มันแย่มากเลยค่ะ
นี่ไงผมอยากทำความเข้าใจเพียงแต่ผมลีลาไม่สุภาพนุ่มนวลเท่านั้น
ค่ะ
เพียงแต่อยากพูดให้ชัดว่าให้เราสำนึกว่าไม่มีใครแกล้งใคร
ค่ะ
คณะรัฐประหารเขาไม่ได้เคยเข้าไปเกี่ยวอะไรเลยศิรินทา มันเป็นเรื่องของกรรมของเวรของกรรมที่ตัวเองก่อขึ้นน่ะ มันมีใครไปก่อให้ขึ้นไหม
ไม่มีค่ะ
ใครไปทำโครงการจำนำข้าวเสียหาย700,000 ล้านใครไปทำ ศิรินทาเหรอผมเหรอคณะประยุทธ์คณะรัฐประหารเหรอเขาไม่บอกช่วยจ่ายจำนำข้าวนะเอาไอ้ชิบหายเลย700,000
อืม
ล้านชาวนามจะได้ตายกันเยอะๆมีใครไปยุเขาไหมเนี่ย
<laughs>
ศิรินทาช่วยพูดให้ผมฟังมีใครไปยุ
มีแต่เขาห้ามว่ามันทำให้เสียหายนะห้ามแล้วห้ามอีกห้ามฉันชี้แจงเหตุผลเอาตัวเลขทั้งหลายทั้งปวงมาดูให้มันเสียหายแล้วนะ
มีใครยุไหมเนี่ย
ไม่มี
เฮ้ยเอาไปเลยประเทศมันจะได้เสียหาย 700,000 ล้านเอาไปเลยชาวนามจะได้ตายกันเอายุมีใครไหมเนี่ย
มี เออจะได้เจ๊ง <coughs> ไม่มีค่ะ
มีเหมือนคุณเสียงดีอ่ะมีใครมายุไหมเสียงให้ดีหน่อยยุหน่อย
<laughs> ไม่ได้ มันก็มีอยู่แค่นี้เสียง
เหมือนเราโง่ยุเลยโง่หน่อยสิวะโง่ ไม่อ่ะโง่เอง
<laughs> โง่ธรรมชาติ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
เรื่องโง่เรื่องสวยเรื่องหล่อ ใครยุขึ้นที่ไหน เรื่องปัญญาอ่อนอย่างเงี้ยมีใครไปยุก็ไหม
อ๋ออันนั้นเป็นธรรมชาติ
ใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยผมถึงบอกว่าคนเนี่ยไปพูดให้สับสน
ค่ะ
หาว่าถูกกลั่นแกล้ง
ค่ะ
หาถูกเขาใส่ร้ายใครจะไปใส่ร้ายนี่ โธ่เนี่ยผมเห็นพูดในบางช่องบางคลื่นแล้ว
เออ
บอกตรงผมอยากคลื่น
เขาโทนไหมคะ
<laughs> มัน กลืนไปแล้ว
อ๋อ
<laughs> คือคลื่นไส้อ่ะมันพูดแล้วโอ้อะไร
ค่ะ
คนถ้าไม่ใช้สติปัญญาฟังไอ้พวกนี้แล้ว
แล้วก็คล้อยตาม
นี่เรื่องหนึ่งนะอยากทำความเข้าใจว่าทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดมาก่อนคณะรัฐประหารทั้งสิ้น
ค่ะ
ไม่ได้ใช่เกี่ยวกับคณะนี้ใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
นั่นประการที่หนึ่ง
ค่ะ
ประการที่สองอยากจะบอกศิรินทาให้ฟัง ถามว่า คุกนี่ศิรินทานะแปลกมากนะศิรินทาสังเกตไหม คนรวยๆเนี่ย
ไม่รู้จักหรอก
มันทำไมไม่ค่อยติดคุกวะ
มันไม่น่าอยู่มั้งคะ เขาไม่ชอบอยู่ไง
เวลาศาลตัดสินมาบางทีโกงไปร้อยล้านพันล้าน หนีไปต่างประเทศหมด
หาไม่เจอด้วยนะจับไม่ได้ด้วย
คุณเอ่ยชื่อได้หลายคนนักการเมืองดังๆด้วย
อือฮึเอ๊ะหายไปได้ไงเนาะอาจารย์เขาบอกสสารไม่หายไปจากโลก
ไปไปมามาไอ้นักการเมืองที่โกงทุจริตเนี่ยเป็นร้อยล้านพันล้านบางคนทำให้ประเทศชาติเสียหายเป็นหมื่นๆล้าน เวลาศาลจะตัดสินอ้าว
อ้าว
ไปไปมามาคนติดคุกมีแต่คนจน เนี่ยอย่างเนี้ย จะมีปัญญาหนีไปที่อื่นเหรอ มีปัญญาหนีซื้อเครื่องบินไหมเนี่ย
อืม อืมอืม
<laughs> ไปไปมามาแต่ ผมพูดแบบมานั่งคิดเลยว่า ถ้าอย่างคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย คือเวลาศาลเนี่ย เวลาเขาจะอนุมัติว่า ให้ใครประกันหรือไม่ประกันอย่างผมทำผิดเนี่ย
ค่ะ
ผมขอยื่นบอกศาลครับผมขอประกันตัว ศาลเขาจะดูอะไร ดูว่านายวันชัยเนี่ยมีพฤติการจะหลบหนีไหม สองปล่อยนายวันชัยไปแล้วเนี่ยมันจะไปวุ่นวายไหม
ค่ะ
คสช.ก็เหมือนกันเหมือนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย มายื่นเรื่องเขาว่าจะขอไปต่างประเทศ ถ้าปล่อยไปนะผมว่าถ้าคสช.ปล่อยแล้วให้คุณยิ่งลักษณ์หนีไปได้นะ เขาจะด่าเลยมันเป็นคสช.หาด้ามเคียวอะไรกัน ถึงเวลาแล้วจะต้องดำเนินคดี คดีจ่อไปที่ศาลก็ทำกันเกือบเป็นเกือบตายเห็นไหมนะโอ้โหอัยการก็ปปช.เถียงกันมากี่เดือน
โอ้โหกว่าจะลงตัว
แล้วฝ่ายปปช.จะทำสำนวนมากี่เดือน
โอ้โหเป็นตั้งตั้ง
ถึงเวลาจะส่งศาลปั๊บคสช.เป็นใหญ่ทั้งประเทศหาตัวไม่เจอ เอาแล้วจะทำมาทำไมสำนวนน่ะ จริงอ่ะ
จริงค่ะ
ผมต้องบอกว่าต้องตำหนิเพราะนั้นการที่คสช.เขามองแล้วอ่ะเวลาเขาจะอนุญาตก็ต้องดูพฤติการจะหลบหนีไหมคุณว่าปล่อยไว้ในหนีไหม
อาจารย์จ้าจ้าถามคุณผู้ชมสิคะ
อ่ะทำไมคุณว่า จะหนีทำไม
เอาอยู่ทำไมอาจารย์บอกแล้วเขาไปทำอะไร คนรวยเขาไม่อยากอยู่ รู้อยู่แล้วไงรู้ตัวไง
แล้วคุณรู้เหรือว่าคุณจะต้องติดคุก
อ้าวคนทำรู้มันจะไม่รู้เลยไอ้ตัวเองที่เป็นคนทำชั่วเนี่ยหรือทำไม่ดีจะไม่รู้บ้างเลยเหรอคะสักนิดหนึ่งค่ะอาจารย์
เอาเฮ้ยทำเพื่อคนยากคนจนไง
อ๋อเหรอคะแล้วที่ผูกคอตายนั่นเป็นไง
นั่นก็มีเรื่องก็เพราะพวกคุณชุมนุมกันนี่
พวกไม่ได้ อ๋อมันเกี่ยวกับที่ชุมนุม
อะไรแต่สรุปง่ายๆว่า ถ้าคุณคิดดูเนี่ยเวลาคสช.เขาจะพิจารณาก็ต้องดูเหมือนศาลเวลาเขาจะให้ประกันเนี่ยมีพฤติการจะหลบหนีไหม
ค่ะ
คุณว่าเชื้อหลบหนีนี่เขาเคยมีไหมล่ะ
โอ้มีอู้เชื้อแรงด้วย
<laughs> มีไหม
<laughs> ฉันเหมือนลอยคอ <laughs> ลอยคออยู่กลางทะเล
มีเชื้อไหม
มีเชื้อแรงค่ะ
เห็นไหม ผมกันนะเหมือนคนจะเป็นอะไรต่อมีอะไรมันต้องดูเชื้อดูเถาดูเหล่าดูกอ
ค่ะ
ให้มันมีเชื้อไหมว่าปล่อยมันไปแล้วเนี่ย
เอามีกลิ่นไหมมีกลิ่น
มันมีกลิ่นไหม
มีกลิ่นไหม
มันสามารถภาษากฎหมายเขาเรียกว่าเล็งเห็นผล
อืมค่ะ
เราสามารถเล็งได้ว่าปล่อยไปนี่แง่แง่เลย ลอยอังคารแน่แก วันพุธไม่ไปหรอกแก
<laughs> ไม่ไปนะคะจะไปวันอังคาร
เนี่ยแหละแง่แง่เพราะนั้นคสช.เขาก็ดูดอกที่หนึ่ง
ค่ะ
อ๋อปล่อยไปนี่ มีพฤติการหนีแน่
อืม
หนีแล้วเสียไหมเขาเสียไหม
เสียสิคะ
อะไรวะเขาทำสำนวนกันเกือบเป็นเกือบตาย
โอ้โหหน้าดำคร่ำเครียด
จอจะขึ้นอยู่แล้ว ถึงเวลาคสช.ทำอะไรไม่ได้
ทั้งๆที่มีอำนาจ
จริงไหม
จริงค่ะ
ผมว่าเป็นผมผมก็ต้องเอาอย่างนี้
ถูก
ประการที่สอง
ค่ะ
คุณคิดว่าปล่อยไปแล้ว หรือหนีไปแล้วจะสร้างความวุ่นวายไหม ก็มีนี่บางคนหนีไปแล้วอยู่นู่นอยู่นี่สร้างความวุ่นวายมีไหม
ยัง คอยแย่คอยแซมคอย
คอยแย่คอยแสคอยยุคอยยงส่งนู่นส่งนี่ตัวเฮีย
ยุ ประเภทยับฉากยับฉากอ่ะใช่คือแบบไม่เจ็บไง
คือพูดง่ายๆว่า คือตัวเองเนี่ยไม่มาหรอกแต่สร้างความวุ่นวายได้
ค่ะ พอรำคาญ
แล้วคิดว่าแน่แน่ไหม
เออ
ถ้าแน่ต้องเหยียบศิรินทาเนี่ยแน่กว่า
เออ
ศิรินทาอยู่ประเทศไทยได้ จนกว่าเขาไหมจนกว่าแต่ศิรินทาเหยียบประเทศไทยได้ไหม
จน โอ้เหยียบได้
เดินได้ทั่วประเทศไหม
สบาย
อีกคนนึงรวยมหาศาลเยอะแยะเลย แต่มาประเทศไทยไม่ได้
โอ
แน่จริงไห้มเนี่ย
โอ้
แกแน่เลย แน่ไม่จริง
ถามใครคะ
<laughs> เพราะนั้นผมถึงบอกเลยว่าคสช.เวลาเขาพิจารณาเขาก็ต้องดูว่า ถ้าขืนปล่อยไป พฤติการแกหลบหนีแน่
อือหือ
แล้วตอนนี้อัยการเขาก็บอกแล้วว่าจะฟ้องวันที่19วันตรุษจีน
อืมจะไปไหว้เจ้าที่ฮ่องกง
เขาก็บอกว่าเฮ้ยมาไหว้เจ้าที่นี่ดีกว่า
ไม่ต้องไปไกล
นี่เห็นไหม
ค่ะ
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ถ้าเราเข้าใจไม่มีใครแกล้งใคร เขาต้องการประคับประคองให้กระบวนการยุติธรรมที่มันกำลังจะเริ่มต้นเนี่ย
ค่ะ เดินได้
มันเดินไปได้
ค่ะ
ถ้าคุณหนีออกไป
มันจะเดินยังไงต่อ
แล้วยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมมันจะเดินยังไง
มันก็จะเหมือนกับเดิมอีหลอบเดิม
มันก็จะเหมือนกับ ลอยหนีไป แม้แล้วมันเร็วๆนี้ก็ปล่อยข่าวแม้รถลาก็มาค้นไอ้นู่นก็มาค้นไอ้นี่ก็มี
น่าเห็นใจ
อะไร คือผมเรียนตรงๆนะ เขาเป็นบุคคลสำคัญและคดีนี้เป็นคดีที่ประเทศเสียหายเกือบ700,000 ล้านลูกหลานจะต้องรับผิดชอบถึง 30-40 ปี
ค่ะ
เพราะนั้นคุณคิดว่าเขาเป็นคนสำคัญไหม
สำคัญมาก
ถ้าคิดว่าเป็นคนร้ายก็เป็นคนร้ายคนสำคัญไหม
<laughs> ใช่
คือถ้าเป็นคนร้ายธรรมดาธรรมดาแล้วก็ปล่อยไปได้
ก็แค่มันก็ตรวจต่อให้เป็นคนยังไงก็แล้วแต่เขาก็ตรวจตามหน้าที่
ก็แต่ยิ่งเป็นคนร้ายสำคัญเสียหายกับประเทศเป็นแสนแสนล้านต้องตรวจปกติคือพูดง่ายๆอ่ะมันต้องติดหอยห้อยตาม
ค่ะ ติดสอยค่ะ
ติด
ติดสอยค่ะ
แม่ก็
อาจารย์เห็นเป็นผู้หญิงแล้วสิ
ใช่ไหม
ค่ะ
มันต้องสะกดเลย แต่นี่ สิ่งที่เขาทำเนี่ยแม้จะติดสอย
ติดสอยห้อยตาม
อย่างไรก็แล้วแต่คุณคิดว่าเขาหนีได้ไหม ประเทศไทยมันจำเป็นต้องไปดอนเมืองไหม
ไม่จำเป็นอุ้ยหลืบนะมีตั้งหลายหลืบจะไปหลืบไหนอะคะ
จำเป็นต้องไปสุวรรณภูมิไหม
โอ้ย
ใช่ไหม หลบไปทั้ง ถนน
ตรงไหนก็ได้
คอนกรีดที่ไหนก็ได้
ใช่หรือจะใช้เรือดำน้ำก็ได้
ใช่ไหม เพราะนั้นอันนี้อยากให้เข้าใจที่ผมพูดทั้งหมด
ค่ะ
ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเหล่านี้ไม่มีใครแกล้งใคร
ค่ะ
สมัยเวลาตัวเองมีอำนาจเผลอๆป่ะอายัดบัญชีใครมั่วซั่วไปหมดเห็นจริงป่ะ
<laughs> ใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกไม่ควรเท่าไหร่นัก
บางทีคนในประเทศพยายามจะเนรเทศไปนอกประเทศเลย กัมมุนาวัตติโลโก
วตติโลโกกุ๊กกุ๊ก
<laughs>
<laughs> เหนื่อยแล้วเหรอคะ
เอาเดี๋ยวช่วงต่อไปพักมั่ง
<laughs> คุยเรื่องนี้แล้วมันมีความสุขอะ
<laughs> เอาเดี๋ยวช่วงหน้าจะคุยเรื่อง ต่างประเทศเรียกร้องให้มีเลือกตั้ง
อีกแล้ว ต้องพูดภาษาในไลน์ต้องอีกแล้ว <laughs> อาจารย์ดื่มน้ำสักนิดนึงนะคะขอบคุณสำหรับเครื่องดื่ม Star Infinity นะคะเครื่องดื่มสำหรับผู้ที่ใส่ใจสนใจดูแลเรื่องของผิวพรรณและสุขภาพนะคะ น้ำแร่ธรรมชาติ 100% มองเฟลอค่ะน้ำแร่ที่มีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์กับร่างกายสั่งซื้อที่ 2949898 นะคะจะส่งฟรีถึงบ้านในเขตกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดชลบุรี ขอย้ำนะคะว่าเครื่องดื่ม Star Infinity นั้นอร่อยมาก ยืนยันด้วยอาจารย์วันชัยด้วยนะคะผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีค่ะ
ครับครับ
ดื่มได้ตลอดนะคะ เด็กๆไม่ควรเพราะว่าเด็กๆยังไม่ถึงวัยที่ช่วงที่จะต้องมาดูแลตรงนี้
ครับ
แต่สำหรับรุ่น อาจารย์ รุ่นทาหรือก่อนหน้านั้นสามารถค่ะ ตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะกับเรื่องราวที่อาจารย์จะมาไขข้อข้องใจ ให้คุณผู้ชมได้รู้สึกเข้าใจมากขึ้น
ครับ
เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ